สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวการเปลี่ยนหลอดไฟเบรกนะครับของ เจ้า Subaru XV นะครับ ตัว Subaru XV นะครับ ไฟเบรกจะใช้ขั้วหลอดแบบ T20 นะครับ แต่ว่า หลอดของตัวที่ติดรถนะครับ มันจะขาดบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นแบบ LED เพราะว่า LED มันจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าหลอด แบบธรรมดาด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีแบบ 2 สเต็ปนะครับ ก็คือมีทั้งแบบไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกในตัว อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีคีมแล้วก็มีบล็อกนะครับ เบอร์ 13 หรือจะใช้เป็นประแจก็ได้นะครับ นี่ครับไฟเบรก ก็คือเดี๋ยวจะขันน็อต2ตัวตรงนี้ เดี๋ยวมาขันน็อตก่อนนะครับ ขั้นแรกก็ ขันน็อตออกก่อนนะครับ หลังจากถอดน็อต2ตัวออกแล้วนะครับ ก็ใช้มือนะครับ วิธีถอดโคมใช้มือ หนึ่งจับด้านนี้นะครับ อีกมือหนึ่งจับด้านนอก แล้วดึงเข้าหาตัวปึ๊บอย่างนี้ เพราะมันจะมีล็อก ให้เสียบเข้าไปอะครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ อย่างง้างออกนะครับ ให้ดึงเข้าหาตัวแบบตรงๆอย่างนี้ออกมา คราวนี้ก็จะมีขั้วหลอด นี่นะครับ ไฟเบรกก็จะคือตัวนี้นะครับ ที่ถอดก็บิด ทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย นี่เราก็จะได้หลอดออกมาแล้ว ขั้วหลอด T20 นะครับนี่ครับ มันจะเป็นแบบเสียบนะครับ ไม่ได้เป็นเกลียว นี่ครับ นี่คือหลอดเก่า ติดรถมา เนี่ยขาดแล้วนะครับ ไฟเบรกขาด หลอดจะดำ เนี่ยหลอด LED นะครับ แบบ T20 ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูก่อนนะครับ มันจะต้องมีการดัดแปลงนิดนึงนะครับสำหรับ การใส่ของรถ Subaru XV คันนี้นะครับ เห็นนะครับว่าหลอดมัน ขั้วเหมือนกันนะครับ มีสี่ขา มีสี่ขาเหมือนกัน เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะครับ เห็นไหมมีสี่ขาเหมือนกัน วิธีใส่นะครับ มันก็เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ นี่ผมเปิดไฟหรี่นะครับ จะติดนะครับ แต่ปัญหาคือเวลาผมเหยียบเบรกแล้วไฟเบรกมันไม่ติดนะครับสำหรับการใช้หลอด LED รุ่นนี้เดี๋ยวจะต้องสลับขานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับนะครับสำหรับ Subaru XV นะครับที่ใช้หลอดนี้แล้วมัน ไฟเบรกไม่ติดติดแต่ไฟหรี่นะครับ ก็คือต้องสลับขั้วนะครับ ของขา ตัวนี้ ขาด้านนี้นะครับ ต้องมาไว้ด้านนี้ แล้วก็ขาด้านนี้ก็ต้องพันมาไว้ด้านนี้แทน นะผมทำให้ดูครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับแล้วก็เสียบกลับไปจากผมเสียบขั้วหลอดไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปเหยียบเบรกให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟหรี่ก่อนแล้วก็เหยียบเบรกนะครับ ให้เราเปิดไฟหรี่นะครับ ติดเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมเหยียบเบรกให้ดูแล้วนะครับ ไฟเบรกติดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิม ใส่แล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกานะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีใส่ก็คือ เล็ง ตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องให้เสียบเข้าไปกับตัวรถ นะครับ เล็งให้ตรงกัน แล้วก็ดันเข้าไปตรงๆ จากนั้นก็ใส่น็อตนะครับ น็อตตรงนี้นะครับ แนะนำให้ใช้เป็น ประแจนะครับ หรือบล็อกนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ แดดขันให้แน่น การเช็คว่า เราใส่ไฟเบรกเรียบร้อยไหมครับ ให้ดูขอบ ตรงนี้นะครับ มันจะเสมอกัน บางคนดันเข้ามาไม่มาก ดันเข้ามาไม่สุดนะครับ มันจะ เหลือตรงนี้จะเหลือเยอะ ตรงนี้จะเหลือขอบเยอะ ตรงนี้จะเหลือขอบน้อยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเบรกให้ดูอีกทีนึงนะครับ ไฟหรี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเหยียบเบรกให้ดูนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟเบรก ของ Subaru XV นะครับจะต้องมีการกลับขั้วนิดนึง สำหรับผู้ที่ใช้หลอด LED นะครับ ผมจะให้ดูหลอดอีกทีหนึ่ง นะนี่เป็นหลอดของ หลอดติดรถนะครับหลอดเดิม อันนี้เป็นหลอดใหม่ อันนี้ยังไม่ได้กลับขั้วนะครับแต่อีกข้างผมก็ต้องกลับขั้วเหมือนกัน ขอบคุณครับใครจะเปลี่ยนหลอดก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ